Road trip อีกแล้วตื่นเต้นอ่ะ ต้องมี vlog เป็นคนชอบขับรถมากๆ ที่ถ่ายรูปที่แรกในวันนี้ค่ะ ที่ชื่ออะไรนะคะ อุปกรณ์ของเรา Leica M เป็นแบบ manual นะ ธีมถ่ายรูปของที่นี่นะคะ Abstract
เมื่อเราตัดสินใจกดชัตเตอร์แล้วภาพทุกภาพมันดีเสมอครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog Alrisaa นะคะ โห จะบอกว่าไม่ได้ถ่าย vlog นานมากนะคะ แต่วันนี้พิเศษมากเพราะว่าปางเนี่ยจะไปขับรถแบบ day trip นะคะ ซึ่งรถที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือ Lexus IS สามร้อย เอช เอฟ Sport นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มาแค่คนเดียวแต่เรามากันเป็นคาราวานมาเป็นแก๊งเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้ร่วมกับ Leica Ambassador Thailand ด้วยที่จะมาแนะนำเทคนิคการถ่ายรูปสวยๆ ถ่ายรูปรถ ถ่ายรูปวิวให้กับเรา เพราะตอนนี้นะคะเราอยู่ในงาน Lexus X Leica Craft to Capture ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับรถกันเลยดีกว่าค่ะ ไปไปไป นี่นะคะเราก็อยู่ที่ Lexus Leica Crafted to Capture ครั้งแรกของคาราวานทริปถ่ายภาพสุด Exclusive จาก Lexus และก็ Leica ซึ่ง Lexus เนี่ยก็เป็นแบรนด์รถยนต์หรูที่คราฟต์มากๆนำเข้าทั้งคันจากประเทศญี่ปุ่น ส่วน Leica เองก็เป็นแบรนด์กล้องที่คราฟต์มากๆ เช่นกัน
นี้นะฮะจริงๆมันเริ่มจากความที่เราสนใจ
ถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวในโลกใบนี้ที่สามารถ capture moment ไว้ได้ วันนี้เราก็จะไปทั้งหมด สาม จุดนะครับ เราก็จะเดินทางไปประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนิดๆนะครับ
นี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปกับน้องคันนี้นะคะ ไอ เอส สามร้อย เอช เอฟ Sport ค่ะ โอ้โห เข้าไปดูกันดีกว่า ดูข้างนอกดิ สวยเท่มาก ภายในนะคะ ข้างในเป็นเบาะสีแดง นอกจากการออกแบบที่สวยงามแล้วก็ยังโอบกระชับ แล้วก็ทำให้นั่งสบายมาก ขับทางไกลก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ รถสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ด้วย และแถมยังปรับอุณหภูมิ electrostatic โดยที่ไม่ต้องใช้มือกดในการปรับแอร์นะคะ ก็สามารถเลื่อนเลื่อนเลื่อนอุณหภูมิก็ลดแล้ว ด้านหลังเนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะ ซึ่งทำให้การมาทริปเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะมีที่ใส่ของไม่พอเลย พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันที่ราชบุรีเนาะ เราจะเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงไปกับคาราวาน Lexus ของเรา แล้วก็มีพี่ๆ Leica Ambassador ด้วยนะคะ road trip อีกแล้วตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่เราจะได้ขับนะ <laughs> เอาล่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอที่ราชบุรีเนาะ วันนี้นะคะเราก็ <coughs> ได้ลองขับ Lexus ไอ เอส สามร้อย เอช เอฟ Sport เราว่ามันนิ่มมากเลยอ่ะ มัน คือเวลาเราไปกันเป็นทริปอะเราต้องมีวอลเพื่อที่จะแบบ คุยกันสื่อสารกันเรื่องความปลอดภัยต่างๆ หรือการขับให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนอาจจะเคยคิดว่าแบบ Lexus เป็นรถที่แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้บริหารอะไรเงี้ยจริงๆก็คือใช่เขามีรถหลายรุ่นมากเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่นที่บังขับเนี่ยเหมาะกับวัยอย่างเรามาก เป็นวัยที่อยากได้รถที่มันทันสมัย ขับดี ขับนิ่ง การใช้สีแดง สีดำ และมีด้ายแดงไอ้พวก element พวกเนี้ยมันจะทำให้รู้สึกว่ามันมีความสปอร์ต แล้วมันก็มีความวัยรุ่นด้วย ปางอ่ะเป็นคนชอบขับรถมากๆ ไม่รู้ทำไม พอเราได้เข้ามาแข่งรถแล้วอะไรเงี้ย การที่แบบเราจับรถ คันอื่นๆอ่ะ เฮ้ยมันมันมีมุมมองที่ต่างออกไปนะทุกคนรู้ป่ะเราก็จะ test ว่าแบบเฮ้ยคันเร่งมันตอบสนองเป็นยังไงเร็วไหม และ test คันเร่งนะคะเราก็ต้อง test เบรกด้วยนะคะ อย่างอันเนี้ยเบรกอะค่อนข้างแข็ง แต่ว่าเวลาเรากดลงไปอะ มันอยู่ เรารู้สึกว่าเขาช่วย save ในเรื่องความปลอดภัยไปค่ะ เริ่มไปแล้วนะคะ คือระบบความปลอดภัยของรถคันนี้คือเหมือนกับว่าถ้าเราออกนอกเลนโดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยมันจะหักกลับมาเหมือนกับว่ามีคนมาดึง เรากลับไปแล้วเตือนสติเราบอกว่าก่อนเปลี่ยนเลนต้องเปิดไฟเลี้ยวนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่ชื่ออะไรนะคะ
ณสภาค่ะ
ณศรัทธาเป็นที่ถ่ายรูปของเราที่แรกในวันนี้นะคะ แล้วก็นี่พี่ๆข้างหลังในกลุ่มเราเอง นี่วันนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรา Leica M เป็นแบบ manual นะคะ ต้องหมุนเอาโฟกัสเอา คือเลนส์ที่เราใช้วันนี้นะคะ เราใช้เลนส์ยี่สิบแปด เลนส์ยี่สิบแปด มันก็เป็นเลนส์ประมาณเลนส์มือถือกล้องมือถือที่เราถ่ายกัน portrait ก็ได้ ถ่ายแบบ landscape ก็ได้
ครับ พยายามขับซูมเยอะๆ ยิ่งซูมเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยฉากหลังมันจะหายไปเร็วลองทำ
เทคนิค Light and Shadow นี่ยังไงนะคะพี่ตุล
จริงๆ เราก็ควรจะเริ่มจากการที่มองหาแสงสว่างที่มันตัดกับ shadow
อ่า
ที่พิเศษก่อน คราวนี้เราจะเติมความพิเศษโดยการเราจะใช้ตัว
ค่ะ
smoke bomb เข้าไปฮะ เพื่อให้แสงมันลงมาเป็นหลัก
เตรียมมาจากกรุงเทพเลยเหรอคะเพื่อความสวยงามนี้
ใช่ฮะแน่นอน
แล้วตั้งค่ากล้องนี้เราแนะนำ
จริงๆถ้าโหมดแบบนี้ครับ
ยังไงดีคะ
ในสภาพแสงแบบนี้เราควรจะใช้โหมด A ก็คือเราเป็นคนเลือกตัวรูรับแสง
อ่าโหมด A โอเค
ใช่ครับ แล้วก็กล้องจะช่วยให้เราโดยการเลือก speed shutter ให้นะครับ
ที่เป็นแม่ทัพกับไพร่พลยกมาในวันนี้เดือนหน้า
ความยากของ Alrisaa คือเลนส์กว้างมากเฮ้ย
มาถามราชาพิเภก
อะได้อยู่นะ
เอ อนี่แน่ท่าน
เอ้ย มาแล้ว สตาร์ทรถกันเลยดีกว่านะคะ อากาศร้อน นี่ เห็นไหมเฮ้ยพวงมาลัยกับเบาะขยับด้วยอ่ะอ่าดูหน้าจอความล้ำของหน้าจอ เราขอมาดูกันก่อนว่าในรถมันมีอะไรให้เราเล่นบ้าง นี่นะคะนี่ก็เป็นหน้าจอ F Sport Meter เป็นหน้าจอที่มีแรงบันดาลใจมาจาก แอล เอฟ เอ นั่นเองสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ มันมีหลายโหมดมากหูแล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ ที่เราสามารถที่จะแบบเล่นพงเล่นเพลงดู map ได้ โหมดรถนี่เขาปรับกันตรงนี้ มันจะมีทั้ง Eco แล้วก็มี Sport แล้วก็มี Sport Plus ลองหมุนดูนะ พอเราเราปรับโหมดรถใช่ไหมมันจะปรับช่วงล่างให้เราอัตโนมัติ ให้มันตอบโจทย์กับการขับขี่ เหมือนเวลาเราเดินทางออกต่างจังหวัดอะเราก็จะใช้โหมด Sport Plus ช่วงล่างมันก็จะเหมือนกับหนึบขึ้น มันก็จะปรับปรับช่วงล่างให้เรา เขาบอกว่ามันเป็นไฮบริด เหมือนกับว่าถ้าเราใช้ความเร็วที่น้อยเนี่ย โหมดของรถเหมือนมันจะปรับเข้าสู่โหมด Eco โดยอัตโนมัติก็คือใช้ไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดเราเริ่มใช้ความเร็วหรือว่าเริ่มที่จะเดินทางไกลๆมันก็จะเป็นโหมดปกติ ที่ทำให้รถเนี่ยมันมันไปได้ดีขึ้น จะบอกว่าความ craft ของ Lexus เนี่ยนะคะ คือเขาจะมีทาคุมิเขาจะเป็นคนที่ดู คิว ซี รถก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้า ก็คือรถทุกคันเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจจากทาคุมิก่อน แต่ว่าเป็นตรวจแบบด้วยสายตาเผื่อว่ามันมีจุดขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า คือเขาบอกว่าถ้าบางทีนะสีรถมันไม่เท่ากัน หรือว่าพวก glitter รถพวกอะไรไม่เท่ากันอ่ะเขาส่งรถกลับไปทำใหม่เลยนะ ก็คือยังไม่ส่งมอบรถให้ลูกค้าแน่นอน ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถ Lexus ทุกคันที่แบบถูกส่งมอบให้ลูกค้าจะเป็นรถที่คุณภาพนี่สุดยอด เขาบอกว่ารถคันนี้นะคะ มีกล้องแบบ panoramic view เดี๋ยวเราลองถอยกันดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะเข้าเกียร์ถอยเหยียบเบรกทีนึงก่อนปึ๊บ เฮ้ย กว้างมาก เห็นเลยนะคะว่าเราจอดไม่ตรง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจอดให้ตรงซะหน่อย ง่ายไหมล่ะ
เมื่อเราตัดสินใจกดชัตเตอร์แล้วภาพภาพมันดีเสมอครับ มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะถ่ายทอดอะไรออกมาในภาพภาพนั้นนะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ อุทยานเขาหินงู ธีมถ่ายรูปของที่นี่นะคะ จะเป็นธีม abstract เมื่อกี้ พี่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  Leica Ambassador เขาบอกว่า ปกติอะถ้าเราถ่ายจุดเดิมให้เราเดินเข้าไปใกล้ที่เดิม มากสักประมาณสิบเก้าหรือว่าเขาอย่างเงี้ยเราอย่ามองว่าเป็นเขา แต่ว่าเรามองที่detail ของแบบของเขา เราอาจจะได้รูปภาพใหม่ๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราขับโหมด Eco อยู่ คือโหมด Eco เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นไฮบริดรถจะแบบเงียบ เราจะรู้สึกว่ากำลังของเครื่องมันแบบไม่ได้แบบเสียงดังอะแต่ว่าถ้าเราเปิดเป็นสปอร์ต คือสปอร์ตอะมันจะเหมือนกับว่าเวลาเราแตะคันเร่งอะคันเร่งมันจะไปตามใจเรา อันนี้สปอร์ตใช่ปะ มี Sport Plus มันจะแบบ มันจะเร็วมากเห็นปะรอบเครื่องมันจะขึ้นเร็วมาก ความต่างของมันทุกแบบเนี่ยก็คือมันคือการตอบสนองคันเร่งอะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็จะแบบมาเร็วแล้วช่วงล่างเขาก็จะปรับตามโหมดเขาที่เขาตั้งค่าไว้ พอเราจอดรถใช่ปะมันจะตัดมาเป็น อี วี โหมด พอเราใช้เครื่องยนต์น้อยมันจะตัดเข้ามาเป็นไฟฟ้า ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นขั้นตอนที่เราไม่ต้องจัดการอะไรเลยรถอ่ะมันจะเลือกที่มันประหยัดพลังงานมากที่สุด อันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะ Exterior ภายนอกของ Lexus IS สามร้อย เอช เอฟ Sport นะคะ Lexus เป็นแบรนด์รถหรู และ ไอ เอส เป็น Luxury Sport Sedan ที่ออกมาสวย แล้วก็แตกต่างมีความสะดุดตาเท่มากๆ ดีไซน์เนี่ยเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตเฉียบคม หล่อแล้วก็ดุดัน ในเรื่องของการขับขี่นะคะ รถคันนี้ก็คือให้ความคล่องตัวสูงมาก ผู้หญิงก็ขับมันเพราะว่าควบคุมสั่งการง่าย การตอบสนองดี เรียกได้ว่าได้ดั่งใจทั้งความเงียบนุ่มสบายในฉบับของ Lexus เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่สถานที่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็เป็นร้านอาหารที่เราจะมาปิดทริปกันที่นี่นะคะ วันนี้นะทาง Lexus ก็ดูแลบางดีมากๆเลย ทุกขั้นตอนอยู่ที่ไหนก็จะมีพี่พนักงานคอยดูแลตลอด รวมถึง souvenir ที่เราได้นะคะ คือทาง Lexus เนี่ยก็ใส่ใจในรายละเอียดมากๆ Personalize ของเป็นชื่อเราได้ของที่ระลึกกลับมาที่บ้านเยอะมากขอบคุณทาง Lexus ด้วยนะคะ แล้วก็ทาง Leica Thailand ด้วยพี่ๆ Leica Ambassador ก็น่ารักเหมือนเดิมปกติเนี่ยเราจะเดินถ่ายรูปกันอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เราได้มาทริปที่ราชบุรีก็เป็นอีก feel หนึ่งเดี๋ยวมารอดูรูปกันทุกคนจะแชร์รูปให้ทุกคนดูใน Instagram นะคะ ก็อย่าลืมมาดูรูปที่ปังถ่ายกับกล้อง เอ็ม สิบ นี้นะว่ามันจะเป็นยังไง ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ทริปหน้าเดี๋ยวเราจะ road trip ไปไหนติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทุกคน bye bye
สวัสดีค่ะ Good evening, ladies and gents. โอเค โอเค อยากฟังเพลงอะไรสามารถขอได้นะคะ
I was the one. Oh no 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 no, I got my first ring. I got all my first ring, and I survived. I was the one. Yeah.